เอาจริงๆเลยนะตอนแรกผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือพระพันปีหลวงเนี่ยทรงเสด็จสวรรคต ก็มีคนเอามาใช้โจมตีกันทางการเมืองว่าไอ้พรรคประชาชนเนี่ยไม่เปลี่ยนสีโลโก้ไม่เปลี่ยนสีรูปโปรไฟล์เป็น black and white ทีนี้ก็ล่าแม่มดกันใหญ่เลยไอ้พรรคล้มเจ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองนู่นนี่นั่น บางคนเนี่ยเป็นอินฟูใหญ่โตแล้วนะเป็นล้านฟอแล้วนะแต่ยังคิดไม่ได้ว่าไอ้งานไว้อาลัยงานเศร้าแบบเนี้ยมันไม่ควรเอามาโจมตีกันทางการเมืองคือถ้าไอ้พรรคประชาชนเนี่ยมันไม่มีการโพสต์ไว้อาลัยไม่มีการน้อมรำลึกไม่มีการส่งเสด็จสู่สวรรค์อะไรอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่มีเลยเออว่าไปอย่างแต่นี่เขาก็โพสต์ไงทีนี้พอพรรคโพสต์เสร็จเนี่ยบรรดาสสหรือทีมงานหรือด้อมส้มต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ไปแชร์โพสต์กัน วิโรจน์ ลักขณาอดิศรไอซ์รักชนกพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือแม้แต่ระดับสกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แชร์กันแต่แค่ไม่เปลี่ยนสีรูปโปรไฟล์เป็นขาวดำโดนดราม่าแล้วผมถามว่าอย่างคุณเท่าพิภพอย่างเงี้ยเปลี่ยนรูปโปรเป็นสีดำอ่ะไม่พูดถึงบ้างอ่ะไม่ชื่นชมบ้างอ่ะอย่างนี้ถือว่าจงรักภักดีกว่าพวกสลิ่มไหมอ่ะคนอื่นเขาแค่สีขาวดำเท่าพิภพรูปโปรดำเลยอ่ะการไว้อาลัยเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบจะติดโบขาวจะติดเข็มกลัด จะโพสต์ข้อความโพสต์รูปจะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็น black and white จะลดธงสองส่วนสามนู่นนี่นั่นทำได้หมด แล้วแต่เขาไม่ต้องมาบังคับไม่ต้องประ ไม่ต้องมาแบบว่าให้โรงเรียนงดจัดงานรื่นเริงหนึ่งปีงดจัดงานรื่นเริงสิบห้าวันนู่นนี่นั่นทำไมแบ็คพิงค์จัดได้อะแบ็คพิงค์จัดได้ที่อื่นก็ต้องจัดได้ดิทำไมอ่ะนักร้องตามคอนเสิร์ตตามร้านเหล้าเล็กๆเงี้ยเขาไม่ต้องกินต้องใช้หรอคือคุณก็แค่บอกเขาว่าช่วงนี้กับเบาหน่อยสำรวมหน่อยอะไรวอบๆแบบๆก็ขอช่วงนี้ขอก่อนงดจุดพลุนะอ่ะให้ใส่ขาวดำนู่นนี่นั่นมันก็ต้องคนละครึ่งทางอ่ะให้เขามีช่องได้หายใจได้หากินหน่อยไอตอนเขาโดนโควิดเนี่ยเขาก็จะตายกันอยู่แล้วรัฐบาลเยียวยาเขาสักบาทยังใครอยากหยุดงานไว้อะไรคุณก็หยุดไป ก็ไม่ต้องมาล่าแม่มดกันผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังตอนสมเด็จรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงเสด็จสวรรคตมผมเนี่ยก็มีการจัดงานไว้อาลัยกันก็มีแบบตอบคำถามเกี่ยวกับพระองค์ท่านชีวประวัตินู่นนี่นั่นแล้วก็มีเขียนเรียงความหน้าอย่างเงี้ยผมเขียนเรียงความได้ที่หนึ่งนะครับ คนตัดสินผมจะไม่ผิดเนี่ยเป็นอาจารย์วิชาจิตวิทยาชื่อว่าอาจารย์จิ๋มแล้วคุณเชื่อไหมตอนแข่งตอบคำถามนะเว้ย พิธีกรยิงคำถามมานะไม่เงียบทั้งห้องประชุมอะทั้งสาขาทั้งคณะไม่เงียบหมดเลย คำถามก็คือว่าพระนามเต็มของรัชกาลที่เก้าเนี่ยชื่อว่าอะไรผมก็ยกมือเลยปึ้งผมก็เดินออกไปตอบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดินทร์จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ผมก็ได้รางวัลแล้วผมถามว่าชมรมคนรักเจ้าเนี่ยมีกี่คนที่จำชื่อพระองค์ได้ผมเป็นส้มเนี่ยแต่ผมจำได้นะครับตอนเรียนเนี่ยมัธยมผมเรียนราชวินิตมหาลัยผมเรียนราชมงคลทั้งสองที่ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จรัชกาลที่เก้านะครับนะ ก็ก็รักเหมือนกันนะแต่คุณอาจจะบอกผมไม่รักผมล้มเจ้าผมนู่นนี่นั่นคุณคุณก็ได้แต่พูดไงคุณก็มันก็วัดไม่ได้อยู่แล้วใครรักมากกว่าไม่มากกว่าถูกไหมครับขอบคุณครับ